อะไรกูไม่เห็นกูอยากเห็น
มันจะไม่เคยเห็นแม่แซมมุมนี้เลย
หรอ
ก่อนเดี๋ยวแม่จะไปดูคนนั้นก่อน
อะไรอ่ะ จะบอกนะว่าเซอร์ไพรส์บอส อ่า
ว่าจะขอ
มือเนี่ยนัดมาแต่ไว้ที่กรุงเทพนัดมาแต่ไว้ที่กรุงเทพนะครับก็ ไปเจอกันครั้งแรก ก็จะเป็นการพบกันครั้งแรกโดยไม่ได้นัดหมาย เกิดจาก หลายๆอย่างมันก็เลยมาเจอกันพี่น้องเคยบุญนำพาเนาะบุญนำพาวาสนานำส่ง บ่คิดว่าฝันว่าจะได้ร่วมงานกับมาแต๋วก็จะร่วมงานกับมาแต๋วบ่เคยคิดไม่เคยคิดเพราะเราดูคลิปเขาอยู่แล้วแต่วันนี้ในเมื่อโอกาสมาอย่างนี้แล้ว ทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไปเจอกันพรุ่งนี้ แม่เพื่อก็ตื่นเต้นได้พี่น้องแม่แม่น้องมาแต๋วก็ บ้านลูกเพื่อนซ้อมอันเพลงอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซ้อมสนามวันไหว อืม ซ้อมสนามวันไหวก็เลยอ่าพรุ่งนี้เจอกันนะอาจจะ อาจจะให้มาเจอที่บ้านบอสเออบ้านหลังใหม่ มือนี่เทศอย่างสู้เนี่ยมือจะพรุ่งนี้ทำอะไรสู่มาแตวกินดีพี่น้อง สิบได้ตำบักฮุงสู่มาแตวกินตี มาแตวชอบกินอะไรรู้ไหม มาแตวกิน ของขมหรือของหวาน ของอ่อนหรือของแข็ง พรุ่งนี้บินบินเที่ยงบินเที่ยงไปกรุงเทพนะครับผม พรุ่งนี้บินเที่ยงอืม แล้วก็เลย ก็เลยมาวันนี้มาคอนเสิร์ตที่อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬอำเภอนี้เราเคยมาแล้วใช่ไหมนัตตี้
เคยมาแล้ว
ครั้งหนึ่งเหรอ
yes
เออ
แต่ว่ามันอยู่อยู่นอกอำเภอนิดนึงแต่รอบนี้เราอยู่ในอำเภอเลย
อื ม คือมันเขาเรียกว่าอะไรนะพี่น้องมันมันเป็นอำเภอแบบว่าอำเภอใหม่ เป็นอำเภอขึ้นใหม่ที่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรที่แบบว่าเพิ่นกับเป็นงานแบบว่า งานเหมือนมันก่อตั้งอำเภอเพิ่นสิไหม
สถาปนา
อืม
สถาปนา
วันวันสถาปนาใช่ไหม
อืม
สถาปนาแปลว่าวันเริ่มริเริ่มวันก่อตั้งแบบ
เราใช่ไหมแต่ว่า
ฉลองรอบอย่างสีนะ มานานยังเพิ่งมา เพิ่งมาพี่น้อง พรุ่งนี้กี่ทุ่มพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มเหมือนกันแต่พรุ่งนี้ไม่มีคอนเสิร์ตนะพรุ่งนี้ผมไม่รับงานเลยเพราะว่า มาเตลจะมาบ้านพี่ยอนฟินแลนด์พรุ่งนี้จะต้องไปตลาดไปจ่ายตลาดไปซื้อของต้อนรับมาเตล อืม กับบอลูล่ะพี่น้องจะเป็นอะไรต้องกับเจอกันเมื่อคืนเทื่อแรกนี่ล่ะ อืม ข่อยกระบุ้งกันล่ะ มันต้องใส่คืนนี้ตอนเลยติคืนจะของไม่ใส่ไปเลยติ อืม
หลบดิ
<laughs> แม่ ไหนใครนะ แม่สามีมาเบื้องหน้าฉันด้วย
ว่าผมเป็นอาจารย์
แม่สามีมาตัดบอกแม่สามีเอาอะไรมาปัดหน้าให้บอสหน่อยดู แม่แซมมี่มาปัดหน้าให้บอสหน่อย ใครดูไลฟ์สดอยู่ขอคนหนึ่งแชร์ได้ไหมครับใครดูไลฟ์อยู่ขอคนหนึ่งแชร์ หนึ่งแชร์หัวใจหนึ่งดวง แต่งหน้าให้บอสหน่อย
ปัดหน้าก่อน
แม่ เอาแต่งหน้าเร็ว
เป็นโค้ชเด้ดิ
ขวดอย่างนี้
โค้ชทีมฟุตบอล
อืม
ด็อกเตอร์อะไรนี่แม่
อันสปีดออกที่พี่นั่นตี
อาจารย์เอียงกว่านี้
จะอุบล
อาจารย์อุบล
เขาสกลตีเจ้าอุบลตี
ไง โกสกลอีกนี่
เขาเจ้าหมอนท้องอันนี้อย่างนี้ อันนี้หมอนอย่าง
ว่าคิด
โอ้ยว่าหมอนขีดถอ
หมอนข้าง
บ่แม่นหมอนอันนั้นแม่สามเดียวไม่ใช่นะแม่
อ๋อ
บอสักขนาดฉันก็เป็นสี่ อืมได้เลยล่ะ อันนี้คือแม่แซมมี่ หมดแล้วฉันหมดแล้วโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาเนี่ยได้ไป สิโทรเอาเอาเอาของมือได้บอสิโทรหาอันสำคัญ อาตีมึงแช่เนี่ย ให้อันบาดดูกูจะเช็ดอันนี้
ชื่ออะไรดี
สิโทรหาผู้หนึ่งว่าผู้ที่จำแม่แซมได้บอ
เอเอส เอาเอเอสแช่
ไม่มีเน็ตเหรอ
แชร์ให้นางหน่อยเร็ว แชร์นางหน่อย
ใช่ ระระวังมันเข้าอันนี้นะเน็ตไปมันเชื่อมต่อกัน
หรอ
ดูละครอยู่
เธอ
อะไร
ฉันอยากรู้ว่าเธอรู้จักผู้ชายคนนี้ไหม
ใครไหน
เขาเป็นนักกีฬา
ต้องมีความสุข
ใคร
นั่นแหละเธอรู้เคยรู้จักเธอเคยรู้จักผู้ชายคนนี้ไหม
ใครล่ะคะก็พูด
เอาเอามาให้ดูมือก่อนเอามือเดมา
แค่บอกนะ
เดมือมา
บอกเลยร้อนๆเลย
แล้วฉันจะไปรู้ไม่เห็นแค่มือเนี่ย
ก็ดูสิ
เวลาที่ซดอะไรร้อนๆนี่มีความสุขนะ
แม่แซม
ไม่ใช่แม่แซม
ใคร
ไอ้แซม
แล้วทำไมแต่งเป็นชุดกีฬาเตะไปเตะจะไปเตะบอลกันเหรอ
ไม่ไงเขาไลฟ์สดวันนี้ไงเขาเป็นตามฮิตหมอนทองไงเขาเป็น FC หมอนทองไง
อ๋อ
เขาเลยเป็นโค้ชโค้ชยังก่อน
โค้ชอุบล
เอฟ ซีปลอมมากไหนโค้ชชื่ออะไร
คนชื่อสกลแต่แม่เป็นอุบล
โอเค เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวให้เบคคำสิงดูละครต่อก่อนนะครับ
ไม่ดูนะ ละครไม่ดูนะเนี่ยละครไม่ดูนะ
ผมดูเมื่อคืนผมเริ่มดูตอนนี้คืนนี้วันแรกย้อนหลังก่อนคืนแรกครับวันนี้
บิ๊กละครไม่ เนี่ยฉันดูอยู่เนี่ย
เลิศมากดูคือเล่นดีมากแบบคือมันแบบ
ไปดูก่อนค่อยมาชม
โอเค
เปิดละครค่ะบอกทุกคนเปิดละคร
บอกแฟนคลับเร็วๆบอกบอกเราครับบอกเราครับเร็ว
ตามหาที่เธอลืมค่ะเปิดตอนนี้เลยค่ะช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวนั่งดูอยู่เนี่ยนั่งดูอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
พาด แม่ไปไหนอ่ะ เนี่ย
บ้านนู้น
ที่ดูละครแล้วเปิดไฟสว่างที่เราไปโอ้โหเปิดไฟมืดตื้อ
ทำไม ตั้งใจดูฉันตั้งใจดูอยู่
โอ้
เธอดูด้วยเปิดละครเปิดละครเร็ว
โอเค ได้ได้ คืนนี้จะไปดู คืนนี้จะไปย้อนหลังดูเลยแบบตั้งแต่ตอนแรกเลย
อ่าโอเคโอเค
โอเคโอเคนะครับอย่าลืมดูละครเปิดทิ้งไว้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย ดูละครก่อน
เรตติ้งอันดับหนึ่งนะครับ
บาย
พี่น้อง มา ลูกน้องอะไรนะ
น้องเข ไม่ใช่น้องเตนะน้องเข
น้องเตไม่ใช่หรอเฮ้ยเอามาเอามาได้ยังไงน้องเตอ่ะ เอฟ ซี เอาอย่างนี้ใครอยากเห็นน้องเต
เออ
วิ ใครไปเอานั่งมานี่
เตไหนเตเต เตหมอนทองมาไหม
แล้วมาได้ยังไงใครใครใครเป็นคนดิวนางมา
เอ อ
ทำไมไม่ไม่แจ้งล่วงหน้าจะได้โปรโมทโปสเตอร์ไม่ใช่ดี
แต่วันนี้ เตหมอนทองไม่ได้มา เป็นเตก้านยาว
ไหน
มา
มา
เอาไหน เตไหน
ครับ
เต
สวัสดีครับ โซ
สวัสดีครับ
ไทยแลนด์โซสวัสดีครับเฮโย โยโยเฮ
สวัสดีครับ
เอาบอกนายในฐานะที่เป็นทีมโรงเรียนประจำโรงเรียนปีนี้
ฮะ
เป็นไงบ้างปีนี้ประจำโรงเรียน
ปีนี้ก็สอบเต็มที่ฮะผมแบบซ้อมอยู่โรงเรียนแบบเต็มที่มากๆเลยฮะมีโค้ชอุบลช่วยผมซ้อมฮะเราแบบเต็มที่กันมากๆที่เราจะไปแข่งขันวันนี้ฮะ
โอ้ เป็นไงบ้างกับการแข่งขันปีนี้ครับโค้ช
ก
ปี
็
เอ่อ โค้ชขายหรือเสพคะ โค้ชโค้ชเป็นแบบเอาขายขายหรือเสพครับเป็นเป็นยังไงอุ้ยได้ไหมนี่
ไม่ถึงหมายถึงว่าโค้ชนี้ไงอุบลนี่ไง
เออโค้ชนี้ไง ไม่แต่ตอนตอน
ระแวงนะเราระแวงนะนี่
ไม่ตอนตอนได้ไหมอันนี้อันนี้ไง
อ๋อ เปิดไม่ก็เรียกดีกว่าตอตอเขาอาจจะแบบว่าอ่อนไหว
เออ
อืม
ฮะ ปั๊มน้อง ฮะ ขึ้นอาบขาวแท้
เลยคนหนึ่ง
เจ้าเหรอ
อันนี้เขาเป็นคนแสดง เอ็ม วี เพลงของจินตลาพูนลาภ
หือ
ที่บนตอนนั้นมันเกิดเรื่องอยู่ที่เชียงราย
อ๋ออันนี้อันนี้คนละคนคนละแก๊งเขาเรียกอะไรคนละค่ายคนละค่าย
เปิดเพลงให้หน่อยเปิดเพลงให้หน่อย คนนี้เขาเป็นนักแสดงจากของแม่จินตลา
ค่ะ
ใช่คือเขาเล่นเปิดเพลงนี้ขึ้นมารู้เลยแต่ว่าเปิดเองก็ได้มา
โอ๊ะฮะ
คนนี้คือ
คนนี้ดังมาก
ดังมากมาจากเชียงราย
คนนี้ดังกว่าหมอนทองอีก นะฮะ นะฮะ
มา มาเนี่ยเดินนี่
นี่ชอบอยู่
มาเลย อย่าเดาแห้งมันมันเดี๋ยวนี้เราอะไรห้ามโยกเออเต้นซื้อ
บ่
แล้วทำไมไม่
บ่บ่ได้เป็นอะไรเดม
ไม่ไม่อะไร
บ่ได้เป็นนักบ่ได้เป็นนักเตะที่หมูป่าเด้เป็นหมูป่าจริงๆเป็นหมูป่าใส่ชุดเขียว
เป็นยัง
เป็นน้องหมู
เป็นน้องหมูป่า
เออ
ครบที่หรือเปล่านี่
ครบทีมแล้วเรามีสาม
ครบพร้อมเตะฮะ
ใช่
สามสี่ฮะ
น้ำมันฝน
คือนี้แล้วเราช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่า พวกนี้แบบเขากำลังทำสนามกีฬาเนาะเออเราก็เป็น
เย่
FC
โย
ช่วงนี้เราก็ดูอยู่แล้วแบบเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับผมก็คือ นั่นแหละ ออกที่นี่พี่น้องกับเบิ้งเอาเชียร์ที่ไหนก็มาที่นั่นล่ะ
เออ
อืม เราเป็นดาราพะนะ
ฟีเวอร์
วินาทีนี้หมอนทองมาแรงจริงๆแล้วเราเชียร์ทุกทีมแบบพี่น้องมันเป็นการแข่งขันแต่สุดท้ายเราเป็นเด็กไทยเฮ้า
จริงจริงจริงฉันอ่ะฉันก็อยู่อ่าทีมหมอนทองนะแต่ว่า
อืม
โดยซ้อมไปซ้อมมาฉันเลยว่าถูกจริต
พอยังอ่ะ
ฉันฉันเลยออกมาฉันเลยขอโค้ชออกมาฉันเลยเป็นยูทีมอันชะนีแทน
อืม
นี่
สายพันธุ์ชะนีแทน
ชะนีไข่ชะนีไข่
เอามอนเอามอนมาเลย
อันนี้น่าจะเป็นภูเขาไฟ
เออ ภูเขาไฟปะทุแล้ว
มาจากศรีสะเกษเลยนี่
ภูเขาไฟ
อาจารย์สกลเหมือนมากเขาบอกที่หมอนข้างเขาบอก ใครอยู่ที่หมอนข้างยกมือขึ้น
เออ
ใครอยู่ที่หมอนข้างยกมือขึ้น แม่แซมไม่หลุดคอนเซปต์เลยเขาบอก แม่แซมบ่หลุดคอนเซปต์พี่น้อง อืม